สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพ รายการที่มีสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะ โดยบอสรุ่งเบลลีสรุ่งอรุณมงคลเดชนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการที่เราจะไม่ยอมแก่ค่ะ นั่นก็คือเราจะพูดในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ที่มันทำให้เราแก่ก่อนวัยหรือเปล่านะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราจะมี 3 สาเหตุค่ะที่มาคุยกันในวันนี้ที่ทำให้ผิวเราแก่ก่อนวัยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเรา รู้ 3 สิ่งนี้แล้วเนี่ยเราก็จะทำให้ผิวเราอ่อนเยาว์อยู่เสมอค่ะ สาเหตุแรกนะคะที่ทำให้ผิวแก่ก่อนวัยนะคะ สาเหตุที่ 1 ก็คือแสงแดดค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะรังสี UV ในแสงแดดนะคะที่จะทำให้ส่งผลต่อผิวพรรณของเราทำให้เกิดกระฝ้านะคะเกิดริ้วรอยต่างๆนะคะ เราพบว่าคนที่ตากแดดเป็นประจำนะคะ แล้วก็ตากแดดในช่วงเวลาที่กลางวันเนี่ยนะคะที่แดดแรงๆเนี่ยค่ะจะส่งผลทำให้ผิวเหี่ยวย่นง่ายด้วยสาเหตุจากรังสี UV นั่นเองค่ะ แต่ว่าแดดที่ในช่วงที่ดีกับสุขภาพร่างกายของเรานะคะ ในบ้านเราก็ควรในระยะเวลาประมาณ 7 โมงเช้าถึง 9 โมงค่ะ ที่จะมีวิตามินดีที่จะช่วยบำรุงร่างกายนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็พยายามหลบเลี่ยงแสงแดด ถ้าเราจะออกจากบ้านนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะต้องพกเครื่องมืออุปกรณ์พกร่มไปนะคะ ที่กันรังสี UV หรือทาครีมกันแดดเป็นต้นนะคะ สาเหตุประการที่ 2 ที่ทำให้ผิวแก่ก่อนวัยนะคะ ก็คือบุหรี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ ด้วยเหตุที่สารนิโคตินในบุหรี่ค่ะ เขาจะไปจับกับ คอลลาเจนโปรตีนในร่างกายของเรานะคะทำให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะทำให้เราแก่ก่อนวัยนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือสาเหตุที่ 2 ค่ะ และสาเหตุประการสุดท้ายที่ทำให้ผิวเราแก่ก่อนวัยนะคะ ก็คืออนุมูลอิสระค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาในร่างกายของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบรับประทานหรือคนที่ทานจุบทานจิบบ่อยๆเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าอนุมูลอิสระหรือ free radical นะคะ มันเกิดจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีการใช้พลังงานนะคะ มีการสันดาปในร่างกายแล้วก็ใช้ออกซิเจนทำให้เกิดอนุมูลอิสระนะคะ สิ่งที่ส่งผลหลังจากที่เกิดอนุมูลอิสระก็คือมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเหี่ยวแล้วก็โทรมไวค่ะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆนะคะ ทราบเช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังค่ะที่เราอาจจะต้องให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่เกิดอนุมูลอิสระโดยการที่เราอาจจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเหล่านี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือ 3 สาเหตุที่ทำให้ผิวแก่ก่อนวัยค่ะนะคะ ทราบเช่นนี้แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพื่อนๆคะสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากนั้นดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะสำหรับวันนี้รายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ